안녕 ค่ะทุกคน welcome back to my channel นะคะ วันนี้ก็คือคิมจะมา vlog ให้ทุกคนดู วันนี้คิมมีเรียนวิชาเสรี แต่ว่าไม่ได้ไปเรียนที่มอ วันนี้เราจะไปทำกิจกรรมแบบแถวในมอเนี่ยแหละทุกคนเป็นสวนของในมอนะคะ ก็เลยจะมาเก็บไว้เป็นแบบ my diary ของคิมเอง แล้วก็วันนี้อยากจะมาอวดกระเป๋าใบใหม่ คือซื้อกระเป๋าใบใหม่มาทุกคน แล้วก็แบบมีความแบบเป็นสียีนๆแล้วก็น้องกระต่ายอันนี้คือน่ารักมาก เห็นไหม คือช่วงเนี้ยกำลังอินกับอะไรที่เป็นสีชมพูสียีนอะไรเงี้ย แล้วคืออันเนี้ยตอบโจทย์มาก คือแบบทรงมันค่อนข้างแบบจุของได้เยอะมากๆนะคะ แล้วคิมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเวลาไปมออะไรเงี้ย คิมจะแบบพกของไปในเนี้ยคือเยอะมาก แล้วก็อันเนี้ยตอบโจทย์คิมมาก แล้วก็วันนี้อยากจะมาอวดเสื้อแขนยาวด้วย คือช่วงเนี้ยเรากำลังอินกับสีชมพูใช่ปะ <laughs> ก็เลยแบบซื้อสีชมพูมาทุกคน ก็เลยจะมาอวดไม่มีอะไรเลย คือแบบปกติแล้วใช่ไหมคิมเป็นคนที่เวลาไปเรียนที่มอคิมจะใส่เสื้อแขนยาวแบบไปตลอดเลย เพราะว่าในห้องอะแอร์มันเย็น แล้วก็ข้างนอกก็คือแดดมันร้อน การแบบใส่เสื้อแขนยาวสำหรับคิมคือตอบโจทย์มากๆ ก็เลยแบบเฮ้ยมันน่ารักดีก็เลยอยากจะมาแบบ ป้ายยาทุกคนนะคะ เดี๋ยวคิมจะแปะร้านให้ทั้งร้านกระเป๋าแล้วก็ร้านเสื้อเลย คือมันน่ารักมาก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้แบบเราใส่เสื้อสีอ่อนไปชมพูอ่อนข้างในมันน่าจะ match ได้แบบน่ารักกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนกันที่เอ็มก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปที่สวนพฤกษ์มั้งน่าจะชื่อนี้นะ แล้วก็ไปที่สวนพร้อมกับเพื่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มอ เราเจอเพื่อนแล้วแล้วก็กำลังจะนั่งไปแบบกับรถเพื่อนเพราะว่าเพื่อนมีรถยนต์นะคะ ร้อนมากทุกคนวันนี้คือเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วใช่ปะคือแบบแดดแรงมาก ขออนุญาตขึ้นรถนะคะ ชิบ กำลังจะไปสวนกุหลาบนะคะ อาจารย์นัดเช็คชื่อที่สวนพฤกษศาสตร์แล้วก็อันนี้เดอะแก๊งกำลังแก๊งชาวกุหลาบกำลังแบบแวนๆกันไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเราขับรถตามไป
ชาวโลกมหัศจรรย์ของกุหลาบ
เออวิชานี้ชื่ออะไรรู้ยัง <laughs> โลกมหัศจรรย์แห่งกุหลาบนะ ถ้าเกิดใครอยากมาเรียนก็เฮ้ยมันเป็นวิชาที่แบบได้ลงพื้นที่อยู่นะ สนุกมาก
Sticky icky like some bubble gum. Got in trouble, who we running Passing joints under the sunset.
สวยมากทุกคนคือแบบเขาจัดเป็นแบบอุโมงค์กุหลาบแบบนี้ แต่เหมือนแบบยังไม่เต็มปะเพราะว่ามันมีประมาณเนี้ย แต่แสงตอนเนี้ยคือ4 โมงเย็นคือสวยมาก
แล้วไม่รักษาคือตายแน่นอน แต่ถ้าเจอเชื้อราพวกเนี้ย
น่ารักมากเลยอันเนี้ยเป็นแบบ
You can see it's actually the insect.
ทุกคนอันนี้คือมันแบบ เป็นต้นกุหลาบที่สมบูรณ์แข็งแรงเพราะว่าเห็นปะใบมันจะไม่มีความเป็นแบบเชื้อราหรือว่าเป็นอะไรเลย จะมีเขียวๆแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าแบบ เป็นอันเนี้ยมันจะมีความเป็นแบบเชื้อรา ตอนนี้กำลังจะไป ตามล่าสวนพฤกษ์ในอุดมคติ ขึ้นรถอีกรอบ เดินไม่ไหวเหนื่อย ของเล่นมฟลอทุกคน
โอ้โหมันก็มาลึกเกินเนาะ
To talk shit, heard it all, but we still do it often. When we hang in the day, we're all scheming, making plans, but awake to keep dreaming.
เรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมเยอะมาก ถ่ายด้วยกัน4 คนแล้วนิวเข้ามา
อุ้ยทำไมมันเงาจังเลย
เย้ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวไปปรับแสง
ย้อน
ตอนนี้ก็คือเราเจอ
เจอแล้ว
โซนซากุระแล้วทุกคนคือ mission complete แต่ว่า ดอกอยู่ไหน
ดอกอยู่ไหน
น่าจะมีช่วงเดือน 3เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูข้างบน เพราะว่าเขามีทั้งหมด 11 โซน ปะ
เราเดินมาจำได้ปะตอนนั้นอะแต่รอบนั้นประตูไม่ปิดนะ
อันนี้คือ ประชุมทีม
แต่ว่า
ออกกำลังกายวันนี้ต้องได้19,000เหนื่อยมาก
แต่ก้าวต่อไปจะล้มแล้ว
<laughs> ก้าวหน้าไม่เป็นไร จะเล่นอะไรอ่ะลืม นึกไม่ออก ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อกี้จากที่ลงมาแล้ว
เบิร์ดไคซีเวล
ทางลงลำบากมาก คนนี้เป็นแผลด้วย ทุกคน ระวังนะขึ้นไปอ่ะ มันแบบลงแล้วมันถลายได้มันลื่น แล้วมันสูง มันเรียกทางชันปะ
ฉัน ทางลื่น
ทางลื่นอ่ะทุกคน ต้องแบบรองเท้าต้องมีดอกนิดนึง
เราเสร็จนะคะแตะมาไม่น่ารอดนะ
จริง เมื่อกี้ก็คือไม่กล้าก้าวเหมือนกัน กลัว มันลื่นมาก
I don't care what you say. Who are you anyway? I don't care what you think. I don't Care what you do. Wait, who the hell are you? I'm trying to take it.
Come on, come on. มาเข้ามา ตัวจิ๋วจิ๋ว
คนลุก จีบเอง เพราะที่ผู้ชายมันน้อย
สาวๆ ป๊อป อันยอง อันนี้คือข้าวหมูทอดซอสหม่าล่านะคะ ร้านอิ่มจัง เส้นสดคือน่ากินมาก ดูดิของนี้ได้เยอะ ไม่ค่อยสาหร่ายเธอเยอะกว่า น่ากินมากทุกคน หิวมาก กินกันเถอะ 24 คือปกติคิมจะตื่น 10 โมง แต่ว่าวันนี้คือตื่นเช้ากว่าเดิมนิดหน่อย คืออยากตื่นเช้ากว่านี้อีก แต่ว่าถ้าเช้ากว่านี้คือคิมจะอยู่ไม่ถึงประมาณ 4 ทุ่มนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนคิมนอนดึก ปกติคิมจะนอนแบบดึกมากๆช่วงสอบอะไรเงี้ย เพราะว่าจะมีความแบบ concern นิดนึงกับการอ่านหนังสือไม่ทัน เมื่อคืนก็เลยนั่ง list to do list ไว้ว่าอยากทำอะไรเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบไม่เสียเวลาไป แล้วก็อยาก productive มากขึ้นด้วย คิมก็เลย list ไว้ คิมก็เลย plan ไว้ ซึ่งปกติอะคิมจะเป็นคนที่ plan ไว้อยู่แล้วว่าจะทำอะไรบ้างในช่วงไหนอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นการ plan ที่ค่อนข้างไกลเกินไป คิม plan แบบเป็นเดือนเป็นปีไปเลย คือ plan กว้างมากๆว่าในช่วงเนี้ยเดือนเนี้ย มันต้องทำอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งเวลามันไม่ success มันแบบทำไม่ได้อะทุกคน คิมก็จะรู้สึกแบบ ไม่มีความยืดหยุ่นให้ตัวเองอะก็เลยรู้สึกโกรธตัวเองนิดนึง ก็เลยตอนนี้แบบปรับนะคะ แบบว่าช่วงนี้เป็นช่วงรับปริญญา คิมมีวันหยุด 3 วัน คิมก็เลยปรับมาทำเป็นแบบแผนใน 3 วันเนี้ย ที่คิมจะต้องทำว่าคิมควรทำอะไรบ้าง อาจจะไม่complete ทั้งแบบ 100% ที่คิม list ไว้ แต่ว่าถ้าได้ 70% เงี้ยก็ได้
Trouble, who we running from? Passing joints under the sunset. Fighting demons on a level one. Super soaker, that's a water gun. Fuck my feelings, had to get it done.
I don't care what you say. Who are you?
เล่นทีละนิดทีละนิด
ค่อยๆเดิน
ไม่รีบไม่รีบ แต่ค่าเราเรียน1,500 ไปเรียนอะไรอ่ะ เรียนค่ะ
ตอนนี้คือรวยมาก บอกเลยว่าเสียงล้มละลายสุดๆ สิ่งนี้ก็ Oh my god จะไปงานรับปริญญาพี่บัณฑิตนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะมาสอบถามผู้รู้ว่าใครใช้ลิปตัวเดียวกันบ้างอันนี้ เป็นลิปของกาล่ารุ่นใหม่อ่ะที่มันจะเป็น feel แบบหมุนๆนะคือคิมหมุนนิดเดียวแต่ว่าลิปมันออกมาเยอะมากก็เลยมาถามว่าทุกคนแบบใช้ยังไงกันอะคิมใช้ไม่เป็น แต่ว่าสีมันสวยมากดูดิ อันนี้ที่คิมใช้เป็นสี03นะคะ finish look ได้แบบประมาณนี้น่าดูใบมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้แล้วก็ไปให้พี่บัณฑิตกัน อันนี้เดี๋ยวต้องไปเอาทิชชู่เช็ดอะมันเลอะ ใช้ไม่เป็นนะทุกคน
Sticky icky like some bubble gum. Got in trouble, who we running from? Passing joints under the sun.
ตอนนี้คิมกำลังรอพี่บัณฑิตอยู่เพราะว่าคนเยอะมากแล้วคือกว่าจะติดต่อกันได้คือเน็ตแบบแย่มากๆอะทุกคนแล้ววันนี้ร้อนมากแต่คิมได้ดอกไม้มาแล้ว เป็นดอกแบบทานตะวันน่ารักไหม cute มาก เดี๋ยวเราจะไปให้พี่บัณฑิตกัน
Anyway, I don't care what you think. I don't care what you
กลับมาอยู่ที่ห้องแล้วทุกคนคือวันเนี้ยคนเยอะมากแล้วแดดก็แรงมากๆ ถ้าเกิดว่าปีหน้าใช่ปะคือใครรับปริญญาหรือแบบมางานรับปริญญาคิมแนะนำว่าสเปรย์กันแดดควรพกอย่างยิ่ง หรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่กันแดดอะคือมันจำเป็นต่อชีวิตมากทุกคน โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์มาบอกคิมได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย